Luca and Swings.
<laughs> Look at school.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
She doing?
No.
Mommy, mommy, mom, daddy.
ฮันนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แล้วสวัสดีค่ะ มีคนถามยุ้ยมาหลายคนนะคะ ค่ารักษาปานของน้องลิซ่าค่ะ เวลาไปรักษานะคะ เสียเท่าไหร่ ก็เสียครั้งละ10 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ300 เพราะว่าเรามีประกันนะคะ ประกันก็คุ้มครองให้หมดค่ะ พวก เรื่องรักษาปานอะไรเงี้ยค่ะ พ่อลูกไป โอ้ broken ทิ้งขยะ ลิชา บายบาย อุ้ย มามี่ขอได้อันนี้มันอันตรายลูกมา อุ้ยเดินมาหามามี่ Baby shark, baby dinosaur roar. กลัวไหม กลัวไหมคะ ฮะ บอก What is this? โอ้อยาก open ดูสินะอยากเปิด ลูก้ากับยูกิไปเอาพัสดุมานะคะ เขาอยากเปิดนะอะ <laughs> หนูเปิดเลย ลูกา ลูกา ลิซ่าอยากเปิดด้วยลูก You wanna open?
Up.
Open, I see. Can you say dinosaur? You see dinosaur? You scared? Are you scared?
Honey.
Honey, yes. ว่าไงคะลูก <laughs> เรียกฮันนี่ชัดมากแล้วนะคะ
Key.
Thank you. Thank you. ขอบคุณค่ะยัง ลิซ่าขอบคุณค่ะยัง Thank you. ขอบคุณค่ะหน่อย Under Armour ของ Daddy มาอีกแล้วนะคะ ทุก 3 เดือน เราเคยรีวิวไปนะคะ ตอนนั้นลูก้าเขาอยากจะเปิดกล่องนะคะเราก็เลยทำแบบว่าคล้ายๆรายการแกะพัสดุนะคะ
Are you ready?
ก็ทำเล่นๆค่ะ
Any? Did you say any? So, same.
Same. You don't like it.
I already have.
เกงขาสั้นมีแล้วนะคะ This one looks similar what you have. อันนี้ยูกิมีแล้วนะคะ เสื้อสไตล์นี้
Ooh.
It look like your shirt, but
All right.
you know, like same color.
Yeah. They start to know me better. Okay.
เหมือนเสื้อกันฝนเลยค่ะทุกคน
Honey.
คิดว่ายูกิไม่น่าจะเอาอะไรนะคะ รอบนี้ ลูก้าแกะได้หรือยังลูก
Hey.
<laughs>
Yeah, nothing I need.
ยูกิไม่คิดว่าไม่เอาอะไร มันไม่แตก <laughs> น้องก็เล่นแต่อันนั้นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่คนเดียว
Cooking time. Good. Yeah. Top. 3, 2, 4, 14. Bye bye.